เพิ่งจับออกจากกรงผสม ไก่ไม่มีเล่นนกเขา นึกว่าลืมวิชาแล้วนึกว่าไม่เชื่องแล้ว ยังเชื่องอยู่ยังเชื่องอยู่เอา เอา เอาอ่างเอา อ๋อปีกไปไหน <laughs> อ๋อปีกพับอยู่ จับมาเมื่อกี้ ชาติเพิ่งทำเสร็จ ไปซื้อลูก อะไรไข่จิ้งจกใหม่ ไข่จิ้งจกเขาหาย <laughs> ถอดแล้วก็หาย เร็ว เอา เร็วอ่างเร็ว เอาอ่างเร็ว นึกว่าไม่เชื่องแล้ว อ่างหนึ่งเอา เอา เร็ว กู ถ่ายขนอยู่นะ ยังเชื่องอยู่ยังเชื่องอยู่ นึกว่า ไม่เชื่องมือแล้วทิ้งเป็นปีแล้ว โอเคเรามาดูกัน ว่างๆเดี๋ยวไปทำคลิปกัน ไปต่อให้ดู ว่ามันจะได้หรือเปล่า มันจะได้หรือเปล่า เอา เอา เร็วไอ้อย่าจิกดุอะไรขนาดนั้น เร็ว เร็ว โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ว่าจะมีแต้ม หรือเปล่ากับ ไอหัวแผ่วไอหัวแป๋ว คู่อ่าง เรามาดูกัน สายมาเลย เห็นเขาเล่นจังนกเขาใหญ่ลองเล่นมั่ง เล่นด้วยเล่นด้วย ขันมีกุกด้วย เรียกใส่กุกอะเขาเรียก <laughs> ไม่เป็นเลยเรื่องนกเขาใหญ่นี่บอกตรง ไม่เคยเล่นมันเลย เราว่าเขาปักคลืนกันแบบไหนก็ยังไม่รู้เลย ปักกลมๆหรือว่าเป็นแนวยาว แนวตรง หรือว่ากลมๆล้อม ยังไม่รู้เลยวิธีการปักของมัน ต้องศึกษาก่อน ต้องเช็คดูก่อนว่านกมาแบบไหน คู่มาแบบไหนเล่นยังไง แต่ว่าผมคิดอยู่ในใจว่าเวลาติดแล้วคลืนนะว่าสงสัยแกะกันตาเปียก นิสัยไม่ดีนะ กินเขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งเดี๋ยวก็อดสลับ อ๋อเก็บกินกลับได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เร็วเร็วมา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 ตีปีกเร็วโอ้ยเจ็บเว้ย มา นึกว่าจะลืมวิชาซะแล้ว ก็ตั้งแต่แบ่งมาก็ยังไม่ได้ต่อเลย อันนี้เห็นยางผัดไปเห็นเขาว่านกสู้เห็นมาที่บ้าน ลงมาที่บ้านก็เลยลองดูสิ แต่ตัวที่บ้านเราไม่หยอกมันนะปล่อยให้มันไว้ ให้มัน คึกให้นกคึกเล่นนะตัวที่บ้าน เราไปดู แถวอื่นดู ว่างๆเดี๋ยวไป วันนี้ไม่ทันแล้ววันนี้เพิ่งจับออกมาจากกรงรวม ตัวเมียไข่อยู่ ฟักอยู่ฟักอยู่ ตัวเมียฟักอยู่ในรัง จับพ่อออกมา <laughs> ไม่รู้ไข่ตัวเมียจะเสียไข่จะเสียไหม ไม่รู้ไข่จะเสียไหม เอาเออาออกมาก่อนมาเร็ว เร็ว เร็ว
โ
อเคครับเรามาดูกัน ว่ามันจะมี ผลงานไหม มันจะมาเร็วหรือว่ามาช้าจะมาหรือไม่มา เรามาดูกัน เรามาดูกันเรามาดูกัน เร็วอ่างเร็ว อ่างเร็ว เสียงเล็กเสียงเล็ก เสียงเล็กหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันดูว่าเสียงกลาง แต่เสียงเบาตอนนี้เสียงไม่ดัง โอเคครับ